ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่เคยบังคับใครให้เชื่อ แต่ให้มาพิสูจน์มาดูก่อนว่ามันดีไหมแล้วลองปฏิบัติดู ถ้าดีก็ เอาไปนำไปทำนำไปปฏิบัติ ถ้าไม่ดีก็ไม่ต้องเชื่อไม่เป็นไรนี่ท่านแฟร์ไหมล่ะไม่บังคับด้วยให้เรียนรู้ให้ปฏิบัติด้วยตนเองนะอย่างเช่นปฏิบัติรักษาศีลห้าเนี่ยมันก็เป็นสากลเลยไม่ให้เบียดเบียนคนอื่นนะซึ่งไอ้ศีลห้ามันก็ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วท่องได้อยู่แล้วนะหรือว่าเป็นแม่บทของกฎหมาย ของเราเลยด้วยซ้ำ ไม่ไปฆ่าใครไม่ไปทำร้ายใคร ไม่ไปขโมยของไม่ไปทุจริตคอร์รัปชัน ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับบุคคลที่มีบุตรภรรยาแล้วบุคคลที่มีสามีบุคคลที่มีภรรยาแล้ว ไม่นำวาจาเราไป เสียดสี ก้าวล่วงด่าทอโกหกต่อใคร ไม่ยาเสพติดไม่ดื่มไม่เสพนะเป็นของมัวเมานะ ก็เป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะในการรักษาศีลก็เป็นการรักษากฎหมายดีๆนี่เองนะครับแล้วก็เป็นการรักษา ตัวเองให้ ปลอดภัยจากภัยอันตรายต่างๆคนมีศีลมีธรรมเนี่ยโอ้ ไปไหนก็สุขสบายไปไหนก็ปลอดภัยเทวดาย่อมรักษา ธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม